คลิปทดสอบคุณภาพนะครับ ก่อนจะส่งคุณอธิการจังหวัดปทุมธานีนะครับ สั่งตัวจิ๋วมาทั้งหมด ห้า ตัวทดสอบก่อนจัดส่งนะครับ เบอร์หนึ่งสีฟ้านะครับ ผ่านนะครับ เบอร์สองสีชมพูครับ ปึ๊บอีกรอบนะครับ เบอร์สามสีน้ำเงินนะครับ เบอร์สี่สีเหลืองครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย รอบนะครับ สุดท้ายเบอร์ห้าสีเขียวนะครับ ปึ๊บอีกรอบ โช ห้าชิ้นทดสอบผ่านเรียบร้อยนะครับหมดห่วงเรื่องคุณภาพลูกค้าโอนตังเรียบร้อยเดี๋ยวทางร้านจะส่งให้ขอบคุณครับ